สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านที่เกิดปีชวดในปีพ.ศ. 2551 2539 2527 2515 และ 2503 นั้น เมื่อชีวิตของคนปีหนูย่างเข้าสู่ปีพ.ศ. 2565 นี้ท่านมีแนวทางมีการดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดโชคลาภวาสนาและบุคลิกของคนปีชวดทั้งหลายนั้นเป็นแบบไหนในคลิปนี้เรามีคำตอบให้ท่านครับ 2 ปีชวดพ.ศ. 2539 หนูไฟ โชคลาภของหนูไฟที่เกิดในปีพ.ศ. 2539 เมื่อย่างเข้าปีพ.ศ. 2565 นี้เป็นปีที่มีโอกาสมากที่คนโสดจะมีความรักและมักจะตกหลุมรักกับใครสักคนและจะเริ่มต้นความรักโรแมนติกขึ้นในปีนี้เองอีกทั้งปีนี้คำทำนายได้บอกไว้ว่านี่เป็นปีที่เหมาะสมและสมควรกับการริเริ่มกับการมีคู่ที่ดีให้มีไว้เป็นเพื่อนร่วมเดินทางหนูไฟจงอย่าให้ความลังเลมาเป็นอุปสรรคให้ต้องพลาดกับการเจอเนื้อคู่ในปีนี้ ปีนี้แม้แต่หนูไฟที่แต่งงานแล้วก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยาปีนี้จะกลมกลืนและกลมเกลียวมากกว่าปกติบรรยากาศของครอบครัวจะดีขึ้นและผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัดอีกทั้งลูกๆก็ว่านอนสอนง่ายเป็นเด็กน่ารักที่มีมารยาทงดงามให้พ่อแม่ได้ชื่นใจแต่สำหรับเรื่องงานในปีนี้ของหนูไฟนั้น ท่านจำเป็นจะต้องคิดให้รอบคอบไว้ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนงานใหม่นะครับควรคิดให้ถ้วนทีก่อนตัดสินใจลาออกจากงานหนูไฟทั้งหลายจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ อุปนิสัยโชคลาภวาสนาของปีชวดหนูไฟพ.ศ. 2539 อุปนิสัยของหนูไฟที่เกิดปีพ.ศ. 2539 เป็นของคนที่รู้จักใช้สติปัญญาเพื่อเอาตัวรอด หนูไฟจึงไม่กลัวความเสี่ยงไม่กลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น เพราะแต่ละก้าวเดินและแต่ละบทบาทของชีวิตไปจนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นหนูไฟได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์มาใช้ให้เป็นประโยชน์ การเป็นคนพูดจริงทำจริงและการมีวินัยในการใช้ชีวิตทำให้หนูไฟมีความน่านับถืออยู่ในตัวที่เป็นทั้งเสน่ห์ให้ผู้คนมาสนใจโดยไม่ต้องออกแรงและถึงแม้ว่าชีวิตในช่วงวัยเด็กของหนูไฟจะมีช่วงเวลาที่ดีบ้างและไม่ดีบ้างเป็นวัยเด็กที่มีชีวิตที่มีขึ้นมีลงแต่หนูไฟก็สามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์จนตัวเองเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจโลกได้เป็นอย่างดีเป็นผู้มีความสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีฐานะการเงินที่มั่นคงได้จากการเรียนรู้ด้วยตนเองที่ไม่ยึดติดกับการหาวิชาความรู้แบบดั้งเดิมบวกกับสติปัญญาที่มีมากพอที่สามารถเอาตัวรอดให้มีฐานะทางสังคมได้ดีอย่างไม่ยากเย็นนักนั่นเองส่วนเรื่องความรักของหนูไฟนั้น หนูไฟจะต้องมีความระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะความเป็นคนใจนักเลงเมื่อรักมากก็เกลียดมาก บวกกับความใจร้อนที่มีอยู่แล้ว โอกาสที่จะเกิดความบาดหมางใจกันนั้นย่อมมีสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ส่วนทางแก้นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แค่ทำใจให้เย็นลง พูดจากันด้วยวาจาที่อ่อนหวานขึ้น ชีวิตคู่ของหนูไฟก็จะมีความสุขตามแบบที่หนูออกแบบได้เอง ก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีหนูในปีพ.ศ.ต่างๆที่เราได้นำมาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับชมกัน และถ้าหากท่านมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม